แผ่เมตตานะท่านจิตให้สงบเราได้อธิษฐานจิตไปแล้วอธิษฐานทำไปแล้วคราวนี้เราก็นึกแผ่เมตตาของเราตั้งใจให้ดีนะการแผ่เมตตานี่มีอานิสงส์มากต่อตัวของเราเองจะทำให้หลับเป็นสุขหลับแล้วก็ฝันดีมีสิริมงคลเตื่นก็เป็นสุข ยวพัน์วันณะก็ผ่องใสเป็นที่รักของมนุษย์และของเทวดาทั้งหลายศาสตราวุธต่างๆภายต่างๆทำอันตรายไม่ได้เราจะเข้าถึงสมาธิใจหยุดใจนิ่งในเดเร็วจะเข้าถึงธรรมกายเดเร็วรักษาอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็หล้จะละโลกจิตจะผ่องใส มีความสุขแม้ว่าจะละโลกไม่หวาดหวั่นในมรณะภัยมีจิตใจเบอร์บานแจ่มใสและจะละโลกไปแบบผู้ชนะไปสู่พบภูมันวิเศษไปสู่สุขติภูมินี่คืออิตสงของการแผ่เมตตาโดยย่อซึ่งเราเองจะเป็นผู้ที่ได้รับในสมัยหนึ่งกบินดาบท ได้บำเพ็ญภาวนาอยูนในป่าท่านมีอุปนิสัยชอบเจริญเมตตาภาวนาเป็นนิสัยเจริญเมตตาภาวนาหนึ่งนิดทีเดียวทำอย่างเนี้ยสม่ำเมสมอทุกวันทุกคืนวันนี้ใจสบายท่านกับแผ่เมตตา ทหารหนาไปทางตะวันออกทางกตั้งความปรารถนาว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยมีสองเท้าสี่เท้าไม่มีเท้ามีเท้ามากเท้าน้อยอะไรกันแล้วแต่อยู่ในทิศเบื้องหน้าทางตะวันออกนี้ขอให้ได้รับความปรารถนาดีที่แผ่ไปด้วยกระแสใจเี่บริสุทธิ์ให้มีความสุขมีความสดชื่นพ้นจากทุกโศกโรคภัยอะไรต่งางๆ ทานก็แผ่ไปในทิศเบื้องหน้าอีกวันหนึ่งท่านก็แผ่ไปทางตะวันตกอีกวันหนึ่งก็แผ่ไปทางทิศเหนืออีกวันหนึ่งทิศใต้ tai. บางครั้งก็แผ่ไปบนทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทุกทิศท,ทุกทางท่านแผ่ไปอย่างนั้นอย่างสม่ำเสมอทำทุกๆวันจนกระทั่งติดเป็นนิสยัยท่านเป็นผู้ที่หลับเป็นสุข หลับเป็นสุขเหมือนข้านิโรธสมาบัติข้าวจานสมาบัต,บติกายเบาใจเบาความเบิกบานสดชื่นแล้วก็ไม่ฝันถ้าฝันก็ฝันในสิ่งที่มีสุริมงคลตื่นมาก็ไม่ซึมเศร้าไม่งัวงเงียมีความเบิกบานคล้ายๆกับว่าเพิ่องออกมาจากในแหล่งที่มีความสดชื่นมีความสุขมาหยกๆอย่างนั้นหตื่นมาสดชื่น หน้าตาผิวพรรณวันละนท่านผ่องใสดวงตาสุขสกาวที่เดียวผ่องใสภัยต่างๆทำอันตรายทำไม่ได้เลยเป็นที่รักเป็นที่เคารพของมนุษย์และก็ของเทว,วดาทั้งหลายมนุษย์ทุกชั้นเคารพนับถือเทวดาเคารพนับถือแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายเคารพนับถือเคารพ้วยรักด้วย าจท่านเป็นสมาธิได้เร็วเข้าถึงฌานสมาบัติได้เร็ว,ว,มมดดรวหยุดนิ่งได้เร็วปล่อยอารมณ์ภายนอกได้เร็วเพราะว่าไม่มีความโกรธกับใครไม่เป็นพิษเป็นภัยใครมีแต่ความปรารถนาดีกับทุกๆคนในโลกใจท่านเข้าถึงสมาธิสว่างสวัยอยู่ตลอดเวลาใจท่านสว่างในศูนย์กลางกายยิงว่าดาทิย์ตอนเที่ยงวันสว่างไปหมดท่านทำอย่างนั้นนะตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นป่าที่อยู่ที่อาศัยของท่านนั้นอะอุด,ดมไปด้วยผลไม้หลากหลายอุด,ดมไปหมดแต่สิ่งที่มีสุรุมมงคลนั้นแม้แต่สัตว์สัตว์ทั้งผู้กันไม่รู้ภาษาสัตว์ตีเคยเป็นศัตรูกันเช่นกวางเก้งกระเสืออะไรพวกนี้พอเข้ามาในบริเวณรัศมีลาวป่าที่ท่านอาศัยอยู่ จิตใ,ใจนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปมีแต่เมตตาธรรมมีแต่ความปรารถนาดีสิงกระรันรักใคร่กลมเกลียวกันไม่เป็นพิษเป็นภัยกันเมื่อสัตว์นั่นจะถึงที่ตายก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ต้องดินลนไปตายที่อื่นแม้แต่สร้างอสุภะก็อยู่ที่นั่นไม่ได้เพราะแผ่นดินที่นั่นเป็นแผ่นดินที่สะอาดดินฟ้าอากาศก็สะอาดมีแต่บรรยากาศถึงความบริสุทธิ ของพลังเมตตาธรรมที่แผ่ไปอย่างนั้นทุกทิศท,ทุกทางในสุดต่อมาในสถานทีน่นี้จึงเป็นที่ตั้งเมืองกบ,บิลพัทที่พวกเราได้รู้จักเป็นเมืองกบ,บิลพัทเมืองของพระพุทธเจ้านี่แหละคืออนิสงส์ของการแผ่เมตตาที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบันทันตาเห็นทีเดียวเมื่อตั้งคอยเมื่อเราละโลกไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาสำรวจตัวของเราเองเนี่ย ที่เรานั่งทําสมาธิภาวนาแล้วทำไมนะจิตใจของเราทั้งรวมกันได้ไม่สนิทไม่หยุดไม่นิ่งสักทีไม่เข้าถึงธรรมสักทีอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งคือเรามักจะผูกโกรธกันมักโกรธไม่ให้อภัยาทานกันไม่มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นเพราะฉะนั้นจิตใจมันก็ขุ่นมัวก็เหล่าร้อนก็สับกระส่ายทุรนทุลายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแต่ใครรักตัวของเราเองอยากจะให้เข้าถึงธรรมกายได้เร็วต้องมีจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตาธรรมเนี่ยอย่างสม่าเสมอทุกๆวันเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทราบอัน,นสมอย่างนี้ดีแล้วแล้วก็ตั้งจิตแผ่เมตตาเลยแผ่เมตตาเราก็นึกื้อกระแสใจของเรานะสว่างสวยใสยเป็นแก้ง สว่างออกจากศูนย์กลางกายของเราแผ่ซ่านไปทั่วตัวของเราทุกขุมทุกขนจะมีแต่แสงสว่างของความบริสุทธิ์ของความหลั่งนาดีของความสุขเกิดขึ้นทุกอนูเนื้อและก็แผ่ออกไปประสานกับกระแสใจของสหธรรมิกที่ปฏิบัติทำร่วมกันในวันนี้ให้ทุกคน มีความสุขมีความเจริญมีดวงตาเห็นธรรมแล้วขยายขอบเขตให้กว้างออกไปทั่วอารามนี้ให้กว้างออกไปทั่วอำเภอคลองหลวงให้มองเห็นเป็นแสงสว่างกว้างออกไปครอบคลุมจังหวัดปทุมธาน,นีและกค่อยๆขยายไปจังหวัดข้างเคียง ขยายต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มประเทศไทยขยายเอาประเทศเพื่อนบ้านทั่วทวบีบมาเซียและก็ครอบคลุมทั้งโลกให้สรรพสัตว์ท,ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ให้มีความสุข ใ้มีจิตใจเบิกบานแจ่มใสให้พ้นจากเวรจากภัยจากความเบียดเบียนให้ประสบพบแต่สิ่งที่ดีงามให้ได้เข้าถึงธรรมกายแล้วแพ่ออกไปอย่างเนี้ยแล้วขยายข่าวเกียรตให้กว้างออกไปไปเรื่อยๆจากโลกเราไปสู่จักรวาลขยายกว้างออกไปเรื่อยไปในบรรยากาศต่างๆ ให้ความปรารถนาดีเราของเราในแทรกซึไมไปทุกผนทุกแห่งเพื่อถึงจัก,กรวาลที่พระพุทธเจ้าทะียกว่าแสนโกรจักรวาลอนนั้นตาจักรวาลขือนับไม่ไหวที่มีสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นให้อยู่ในแวดวงของความปรารถนาดีที่เราจะแผ่ไปแล้วนี้และขยายให้ทั่วถึงตลอดภพทั้งสามกามภบพอบรูปภพอารมณ์ภพ สัตว์ที่เกิดในกำเนิดทั้งสี่สังเสตชะอันทชะชรัมพุชะโอปปาติกะอะไรต่างๆพวกนั้นขยายกว้างไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าใจเราเป็นสุขมีความเบิกบานทุกคนทุกแห่งเต็มเปลี่ยมไปด้วยความปรารถนาดีของเราที่เราแผ่ไปแล้วนี้ พ่าเป็นอย่างนี้แล้วแล้วก็ทำใจให้หยุดนิ่งให้สงบให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้รักษาความสุขอันนี้ไว้นะให้นานที่สุดจนกว่าจะถึงเวลาอันควร